ที่บริเวณพุทธอุทยานเพชรปุระอำเภอเมืองเพชรบูรณ์นายกฤษคงเมืองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์พร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดนำหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการเจ้าหน้าที่ของรัฐและประชาชนกว่า 1,000 คนร่วมใส่เสื้อโทนสีม่วงเข้าร่วมกิจกรรมถวายความจงรักภักดีและถวายกำลังใจสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีโดยพิธีเริ่มจากผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ประธานในพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยเปิดกรวยกระทงดอกไม้ธูปเทียนแผ่หน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีถวายเจกันดอกไม้นำกล่าวถวายความจงรักภักดีจากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดนำผู้เข้าร่วมพิธีร่วมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีและเป็นการถวายกำลังใจ ทางนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงมีพระมหากรุณาธิคุณต่อพระสงฆ์นิกรชาวจังหวัดเพชรบูรณ์ทรงเสด็จปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์หลายครั้งตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันอาทิเสด็จพระราชดำเนินพร้อมพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเยี่ยมเจ้าหน้าที่ที่ได้รับบาดเจ็บจากการปราบปรามผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ในพื้นที่อำเภอเขาค้อเสด็จพระราชดำเนินทรงประกอบพิธีบรรจุพระบรมสารีริกธาตุที่ปลายยอดจุลมงกุฎและเบิกพระเนตรองค์พระพุทธมหาธรรมราชาเฉลิมพระเกียรติพุทธอุทยานเพชรปุระเสด็จทรงเปิดศูนย์ราชการจังหวัดเพชรบูรณ์เสด็จทอดพระเนตรพิธีอุ้มพระดำน้ำเสด็จพระราชดำเนินติดตามงานโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านโป่งตะแบกอำเภอชนแดนและเสด็จพระราชดำเนินไปส่งติดตามการดำเนินงานณศูนย์เรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงด้านการเกษตรค่ายพ่อขุนผาเมืองเป็นต้นนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณต่อพระสงฆ์นิกรชาวจังหวัดเพชรบูรณ์ซึ่งต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้